สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิว เอ่อ เหล้าบ๊วยที่ดองไว้นะคะ ดองไว้ ยี่สิบห้า เดือนสามค่ะ โหลนี้จะเป็นอันแรกเลยนะคะที่แกะชิมค่ะ วันนี้เพิ่งไปเจอวิดีโอเก่าๆมานะคะ ก็เลยเอามาตัดต่อลงให้ดูค่ะ โหลนี้จะเป็นโหลที่แปลกกว่าเพื่อนนะคะ สีจะเข้มมากค่ะ เหมือนใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าดูจากเวลาแล้วมันยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงสามเดือน บ๊วยก็เหี่ยวแล้วค่ะ เหมือนบ๊วยดองที่แบบว่าบรรจุถุงขายเลยค่ะ ที่เป็นแบบว่าเป็นแห้งๆอะค่ะ สวยไหมคะ สีแบบว่า <laughs> ยังกับบรั่นดีเลย ให้ดูชัดๆเลยนะคะ สีแบบเข้มน่ากินมาก กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราลองชิมดูนะคะ มีคนมารอชิมนะคะ โห ดูสีสิ ดูสีมันดิ เข้มมากเลยเนาะ เหมือนแบบ เหมือนดองมาหกเดือนอย่างเงี้ย หกเดือนหรือหนึ่งปี เดี๋ยว เดี๋ยวให้คนทดลองชิมนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ แต่โหลนี้หมดไปแล้วนะ <laughs> ตอน ตอนที่มาดูโหลนี้ก็คือว่าเจอวิดีโอยังเสียดายเลยค่ะ ว่าน่าจะเก็บไว้ ลองชิมเองค่ะ <laughs> นิดเดียวพอ อืม หอมมากเลยค่ะ หอมบ๊วยแล้วแบบมันจะมีความเปรี้ยวในข้างในนะคะ กลิ่น กลิ่นก็เป็นกลิ่นบ๊วยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย ลองไปทำดูนะคะ นี่ก็ว่าจะลองสั่งมาทำใหม่ เดี๋ยวจะรีวิวตอนทำให้ดูค่ะ งั้นเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ